เจ็ดฟุต
To have space also.
ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เลยได้มือนี่แดดบุรีรัมย์ฮ้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เหมือนเดิมค่ะไปส่งของนะคะ เร่งรีบมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะที่เอ่อ สั่งกันมานะคะ หนูขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ support เราเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นของที่เราอยากมาปล่อยนะคะ เพราะว่ามันมันหลายโพดแม่จ๋าหนูก็เลยอยากเอามาปล่อย มันก็จะมีทั้งมือหนึ่งมือสอง แต่ก็ขอบคุณพี่ๆค่ะที่ support เนาะค่ะเนาะ พี่ๆบางคนเพิ่นก็รับเหมาออกไปขายจังซี่แม่ค่ะ ขอบพระคุณอีหลีค่ะส่งเสื้อผ้ามาได้ประมาณนั้นสองสามสี่หมื่นนี่แหละค่ะ เพราะว่า อันผู้ลางคนเพิ่นก็เพิ่งมาเห็นอันวิดีโอเนาะจ้ะเนาะไปทุกคนค่ะ ไปส่งของกันค่ะ อันนี้เร่งรีบสุดชีวิตกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่บัดนี้ เอ้าเร่งรีบค่ะทุกคนค่ะ ไปไปส่งของกันก่อน นะคะว้ายมื้อนี้แดดบุรีรัมย์ฮ้อน แดดบุรีรัมย์ยังฮ้อนเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เดี๋ยวกลับมาคอยเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ เอาไว้ก่อน ไปทุกคน ดีใจค่ะที่ทุกคนได้ของสวยๆงามๆ <laughs> ไปทุกคนค่ะ เอาของไปส่งบัดนี้ ป๊าดแดดเนี่ย แดดบุรีรัมย์ ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ <laughs> อันนี้เร่งรีบแล้วเนี่ยหน้าก็บ่ได้แต่งเด้ทุกคนค่ะ <laughs> มามาทุกคน เดี๋ยวไปส่งของก่อนเด้อจ้า ป๊าดพี่น้อง อันธงชาตินี่ คนขายหลายคักเด้ในบุรีรัมย์เนี่ย พี่น้องค่ะ เออ เพราะว่าคนพอเห็นคนจอดซื้อเยอะมากๆเลยนะทุกคน ธงชาติ
พี่ๆคะวันนี้อากาศร้อนร้อนค่ะพลอยกับสามีกำลังหาร้านที่มันเป็นสมูทตี้เครื่องดื่ม fresh ๆอยู่นะคะก่อนเราจะกลับบ้านแล้วไปเติมพลังนะคะเพราะว่าวันนี้พลอยจะกลับบ้านเนาะหลังจากส่งของเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปวัดกระท่อมหลังบ้านนะคะที่ว่าพลอยมีแผนว่าจะมีการต่อเติมค่ะเพื่อที่จะได้ใช้หลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านของพลอยนะคะไม่มีคนใช้เลยเราก็จะกลับบ้านไปวัดค่ะว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้กันศาสตร์กี่มงกี่เมตรนะคะคืออันนี้คือจริงจังแล้วนะคะกับการที่เราจะต่อเติมบ้านนะคะเพราะว่าก็มันไม่มีใครนั่งเนาะก็สงสารบ้านตัวเองค่ะก็ทำกระท่อมมาก็หมดหลายบาทอยู่เป็นเงินเป็นทองค่ะทุกคนจ๋าหนูก็เลยว่าจะใช้หลังบ้านแต่ว่าก่อนไปก็มาแวะร้านกาแฟแถวๆบ้านค่ะเส้นที่ทางจะเข้าบ้านเลยจ้ายังไงไปเจอกันที่บ้านนะคะ
กลับมาบ้านแล้วค่ะได้มะม่วงได้มะม่วงเบามาค่ะแล้วก็ สับปะรด มะม่วงดองแช่เกลืออะไรเนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็มีมะม่วงเบานะคะ จิ้มพริกเกลือแบบ อร่อยอร่อย มาเด้อค่ะ อืม อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม สมผักสมเนี้ย หวาน หวานตา มะม่วงเบาแบบ สะใจสะใจเลยทุกคนค่ะ ห้าสิบบาท บ่ได้กินโดนแล้วมะม่วงเบาไม่ได้กินนานแล้วค่ะ หืม ห้อยหัวจะกลับบ้าน แดดบุรีรัมย์ร้อนมาก นั่งในห้องแอร์ยากนั่งในห้องแอร์เยอะก็ไม่ดีเนาะ พอออกมาข้างนอกก็ ทนร้อนไม่ได้ เนี่ยพยายามที่จะมาอยู่ข้างนอกนะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่า ติดแอร์นะแต่ฝรั่งเขาก็อยู่นำเฮาบ่ได้จ้ะ สามีพลอยก็อยู่กับ กับพลอยไม่ได้
หืม
แบบสมมุติว่าพลอยมานั่งอย่างนี้นะคะแกนั่งกับพลอยได้ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแกก็เข้าห้องแกแล้ว แกบอกว่าร้อน <coughs> วันนี้ร้อนไหม
โอ้มร้อนมากมาก
อืม
จริง
อืมบอกป้าป้านะนะ ร้อนไหมวันนี้
ๆร้อนมากมากจริงๆ
<laughs> ร้อนมากๆจริงๆร้อนมากๆค่ะวันนี้ดูแดดข้างนอกสิคะ โอ้ย ตลับเมตรเตรียมพร้อม อ่ะมาโอ้ทำไมสีผิวพลอยมันเขียวดำแบบนี้ล่ะ <laughs> อ่ะทุกคนมองข้ามไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูก่อนว่ามันจะโอเคไหม เพราะว่ามันร้อนมากค่ะบุรีรัมย์แบบนี้ใช่ไหม มันร้อนเนาะทุกคนเอาแบบว่าง่ายๆ ตามมีตามเกิดไปก่อนจ้ะ นี่ค่ะ เออ ก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าจะให้ทำสระว่ายน้ำอย่างที่หนูบอกพี่ๆไปเลยเนาะว่า มันราคามันสูงเกินไปนะทุกคน มันบางทีมันห้าหกเจ็ดแสนอย่างเงี้ย แบบไม่ไหวดีกว่า เราทำแบบง่ายๆ เพราะว่าให้แต่ว่ามันมีคนนั่งอยู่ศาลาเนาะ ศาลาไม่มีคนนั่งดูอะทุกคนเอ้ย ทั้งอันขี้นงขี้นกเกาะเต็มเลยได้แบบว่ามานอนแช่เป็นจากุซี่นอนแช่ไปอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะเออ เดี๋ยวพลอยกำลังวัดอยู่แล้วก็เอาซื้อที่กันศาสตร์มาติดนะคะ กันศาสตร์ก็เอาเป็นแบบว่าธรรมดาเรานี่แหละทุกคน
Six foot eight foot.
อย่างที่บอกเนาะว่าเราทำตามมีตามเกิดตามงบประมาณของเรา ถ้าเอาแพงไปก็มันเกิน budget เราอะนะคะทำแบบงูปลาปลาตาสีตาสาทำ <laughs> นะคะ ทุกคน อ่ะกำลังวัดเดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวที่สระว่ายน้ำที่เราของเหมือนเด็กๆเล่นนะคะ มันจะแค่ไหน แล้วก็ระยะตรงนี้โอเคไหมวาง แล้วก็จะเอาโซฟานี่ออกไป
อันนี้หกฟุต
หกฟุตสระหกฟุตไม่มีปั๊ม
ไม่มีปั๊มอ่ามีปั๊ม
มีปั๊มพันสอง
อันนี้แปดแปดฟุต
แปดฟุตพันสี่
ไม่มีปั๊ม
ไม่มี ปั๊ม
and pump.
แต่ถ้ามีปั๊มก็พันห้า
So หกฟุต
หก ฟุต
in here
อ่ะหกฟุตใช่ใช่
about one eighty.
ทำไปเรื่อยๆดีกว่าไม่มีดีกว่าเอาไว้ให้อะไรนั่งเนาะทุกคนแบบมันไม่มีคนนั่งอ่ะ
แปด
เสียดายก็มาใช้หลังบ้านบ้าง
แปด foot too big maximum.
แปดฟุตมันใหญ่เกินไป
Up หก foot uh,
หกฟุตโอเคอยู่
a little bit bigger is uh, any หก foot.
อืมถ้าแปดล่ะ ถ้าแปดฟุตล่ะ มันเป็นยังไง มันใหญ่ไปไหม ถ้า แปด
But if we can find uh, Z foot, that's I think possible.
อ๋อ โอเค
Z foot like this, look.
มันจะมีให้ไหมล่ะเจ็ดฟุตน่ะ
Z foot, okay.
<laughs> ที่ออกกำลังกายล่มอะไรก็ดูอ่ะ ทุกคนคะพี่ๆดู พี่ๆฝุ่นเคลอะหมดเลย ดูจะอะไรตัวอะไรดอกเยอะแยะไปหมดดูหลังบ้านวะไม่ได้มาทำไง นี่แหละขวัดขาดความรับผิดชอบ ไอ้สามีก็ทำแต่หน้าบ้านทีนี้ หลังบ้านก็อย่างนี้แหละ พี่ๆจ๋าสภาพดูไม่ได้เลย <laughs> จนดูไม่ได้จน ตรงทำให้ออกมา ทำให้ออกมาพากันมาทำกันอ่ะจ้ะ เพราะมันไม่มีคนนั่งสงสารศาลาเนาะทำมา หมดหลายบาทเสียดายเงิน ก็อ่ะ
Set foot.
slowly อ่ะตรงไหน
I need set foot.
อันนั้นจากตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ไปตรงนั้น
Border.
ตรงนี้ใช่ไหม
And around the
อ่ะเรา เจ็ดฟุต มันก็โอเคอยู่นี่ in here
I think set foot if you yeah,
have space
and border.
อุ้ย เกือบสะดุดเลยเมื่อกี้ทุกคน เจ็ดฟุต ก็โอเคอยู่นะ อืมแต่มันจะมีไหม ล่ะ
But if too small or not, if it like this.
อ่ะ คนเดินหมุนก่อนเพราะว่าเราจะสั่งมาเป็นแบบวงกลมหรือว่าเป็นเหลี่ยม
Maybe not too, too small. Because need to have space also here.
โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน